เปิดเข้ากลางลูกนี้ยิงโอ้โห สวยงามมากครับ หมายเลข14นี่จังหวะนี้ ครับได้บอลอยู่เจ้าโผยจับบอลยาวไปนิดนึง ของลูกนี้แรงไหมครับตัดเข้าไปได้ตัดเข้ากลางยิงทันทีโอ้โหเป็นสกอร์ครับ โชว์ เกียรติพาครับ10แทงเข้ากลาง นี่ครับโอ้โห บอกแล้วลูกยิง ในเขตนี้นะครับ รณยศ อาวุธออกมาทางขวาแล้วอาวุธพาบอลเข้ากลางไปแทงบอลให้นวมิน ออกนวมินครับรณยศเปิดเสยะหม่งลูกนี้โอ้โห ที่เรายังไม่หยุดไลฟ์ก็ยังผู้ชมไม่เห็นลูกนี้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตีตื้นให้กับทางยูเนียนโคราชนะครับ เรา ว่ารอด